สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เราก็มาแลกกันว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นปรือมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่กับผิวพื้นนะครับก็จะเห็นตัวมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะปกคลุมอยู่ทางด้าน ประเทศจีนตอนล่างนะครับแล้วจะมีพายุโซนร้อนเฟิงเฉินนะครับอยู่ทางด้าน ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับซึ่งก็มีการเคลื่อนตัวมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับก่อนที่จะ ขึ้นฝั่งนะครับเจ้าทางด้านประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็จะไปสลายตัวเจ้าทางด้านประเทศกัมพูชานะครับซึ่งพายุตัวนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามาโดยตรงในพื้นที่ประเทศไทยนะครับส่วนทางด้านภาคใต้วันนี้นะครับยังคงได้อิทธิพลมาจากตัวลมตะวันออกนะครับที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเช้าวันนี้นะครับกลุ่มเมฆมีค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะทางด้าน บริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับแล้วก็ในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับส่วนทางด้านตอนล่างเนี่ยวันนี้มีเมฆค่อนข้างจะน้อยนะครับ ส่วนสำหรับลักษณะกลุ่มฝนนะครับจากการตรวจโดยภาพเรดาร์ชุมพรนะครับเห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็จังหวัดชุมพรนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็จังหวัดชุมพรได้นะครับในช่วงเวลาต่อไปนะครับ ส่วนผลการตรวจการดูเรดาร์หาดใหญ่นะครับในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างเนี่ยยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในช่วงเช้าวันนี้ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าวัดได้ สามสิบสามจุด ห้า องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสองจุดสอง องศาจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาถึงรายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด โมงเช้าของเมื่อวานถึง ยี่สิบเจ็ด โมงเช้าของวันนี้นะครับก็มีรายงานฝนมากเกือบจะทุกสถานีนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับส่วนในปริมาณเนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับก็เป็นฝนมากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับก็เกณฑ์กระจายฝนเนี่ยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ฝนตกหนักเนี่ยจะมีพบได้ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและก็จังหวัดยะลานะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับวันนี้ก็ต้อง ยังคงระมัดระวังอันตรายที่มาจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณ อ่าวไทยวันนี้นะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับพี่น้อง ชาวเรือชาวประมงก็ต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะครับระหว่างที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในพื้นที่ภาคใต้ของตอนบนเนี่ยยังคงมีฝนค่อนข้างมากนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยฝนมีแนวโน้มลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่แล้วฝนจะเพิ่ม มากขึ้นอีกครั้งหนึงก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ สำหรับภาคใต้ของตลาดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฝนยังคงมีได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับได้ทั้งสัปดาห์เลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ ก็ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ก็ก็ได้มีการประกาศเตือนออกมานะครับเกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปัจจัยก็มาจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็จะมีร่องมรสุมนะครับที่พัดผ่านทางด้าน ภาคใต้และอ่าวไทยเนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับสองปัจจัยนี้ก็ทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับในพื้นที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายที่มาจาก ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอาจจะมี ทำให้มีเกิดการน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ทางด้านแก่ๆกับเงินเขาเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับดินถล่มไว้ด้วยนะครับส่วนสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถึงแม้ว่าคลื่นลมจะไม่ได้มีกำลังแรงนะครับแต่เนื่องจากกลุ่มฝนในบริเวณทะเลเนี่ยจะมีค่อนข้างอย่าง มากขึ้นนะครับก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังการเดินเรือแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน